วันดีขึ้นปีใหม่ไทย ส่องแปดสาวสวมชุดไทยต้อนรับสงกรานต์ปี หกห้า เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ทั้งทีเหล่าสาวๆก็ขอจัดเต็มแปลงโฉมเป็นนางกิริณีเทวี หรือนางสงกรานต์ประจำปีนี้กันอย่างยกใหญ่ แถมยังงดงามไม่แพ้กันอีกด้วย แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ แปด บินสิรินธร สาวไทยผู้ครองมงกุฎมิสอินเตอร์เนชั่นแนลของญี่ปุ่น สาม ปีซ้อน ได้เผยภาพหลังจากที่เธอนั้นแปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ประจำปี หกห้า หรือนางกิริณีเทวีได้อย่างงดงาม ซึ่งครบเครื่องทั้งทรงพาหุรัตน์ ทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต และขี่หลังช้างอย่างสง่างามมากๆ เรียกได้ว่าเป็นนางสงกรานต์ที่ออร่าจับสุดๆเลยล่ะค่ะ อันดับ เจ็ด นาวทิสานาถ นางเอกสาวที่สงกรานต์ในปีนี้ก็มีงานให้ต้องสวมชุดไทยเช่นเดียวกัน โดยเธอนั้นมาด้วยชุดไทยสีเขียวพร้อมเครื่องประดับสีทอง ขัดผิวออร่าสุดๆ งดงามรับสงกรานต์ไปแบบฉ่ำๆ ใครเห็นก็เป็นต้องกดไลค์ แม้จะไม่ได้ขึ้นขี่หลังช้าง แต่ก็เป็นนางสงกรานต์อีกหนึ่งคนที่สวยอย่างมากเลยจริงๆ อันดับ หก จีน่าวิรายา จัดเต็มทุกเทศกาลก็ต้องเป็นสาวจีน่าคนนี้ เพราะสงกรานต์ปีนี้เธอก็ไม่ยอมแพ้ปีไหนๆ แปลงโฉมสวมบทเป็นนางกิริณีเทวี ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ แถมเธอยังเล่นใหญ่ใช้ช้างจริง ถ่ายทำเซตนี้อีกด้วย ลงทุนแบบนี้ก็ต้องยกความปังให้ไปเลย อันดับ ห้า เปาเปาวลี นักร้องสาวเสียงใส เธอก็ขอสลัดลุคสาวหวานมาเป็นสาวงามด้วยอีกคน ด้วยการสวมชุดไทย แปลงโฉมเป็นนางกิริณีเทวี ถือพระขันและปืนธนูได้ทรงคุณค่า ตามแบบฉบับในวรรณคดีเป๊ะๆ ใครที่ไม่เคยเห็นลุคนี้ของสาวเปา ก็เป็นต้องตะลึงไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ อันดับ สี่ จักรจันทร์อคัมศิริ นักแสดงสาวสวยที่ก็ไม่พลาดเปลี่ยนลุคมาเป็นนางสงกรานต์กับเขาด้วยเช่นกัน โดยการสวมชุดไทย และจัดเต็มเครื่องผ้าหน้าผมคู่กับช้างเผือกทรงสง่า สมกับเป็นสาวงามอย่างไทยแท้ๆ งดงามไม่แพ้ใครเลยจริงๆอันดับ สาม มินพีชยา นางเอกสาวที่ก็จัดมาให้ได้ชมทุกคอนเทนต์ทุกเทศกาล ซึ่งเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ เธอก็จัดเต็มอีกครั้งกับการสวมชุดไทยแสนงดงาม ทรงพาหุรัดทัดดอกมณฑา เข้ากับใบหน้าหวานๆได้เป็นอย่างดี บอกเลยว่าสาวมินนั้นไม่ว่าจะสวมชุดไทยอีกกี่ครั้ง ก็สะกดได้ทุกสายตาเลยล่ะค่ะ อันดับ สอง ใบเฟิร์นพิมชนก นางเอกสาวหน้าสวยที่สงกรานต์ปีนี้เธอก็มาด้วยลุคนางงามอีกหนึ่งคนเช่นเดียวกัน ซึ่งทรงเครื่องด้วยชุดไทยเลอค่า จัดเต็มทั้งตัวจนลืมลุคสาวซนๆไปเลยก็ว่าได้ แถมยังรับงานต้อนรับสงกรานต์แบบเลิศๆเป็นนางกิริณีเทวีที่ไม่ต้องขึ้นช้างก็ปังได้เหมือนกัน อันดับหนึ่ง มิ้นท์ชาลิดา นางเอกสาวเจ้าแม่คอนเทนต์อีกหนึ่งคน ที่วันปีใหม่ไทยมาถึงทั้งที เธอก็ขอเป็นสาวงามตามประเพณีโบราณอย่างเขาด้วย ด้วยการสวมชุดไทย แปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ประจำปีนี้ อย่างนางกิริณีเทวีได้อย่างสมบูรณ์แบบ ราวกับหลุดออกมาจากในนิทาน และถ้ายกให้เธอเป็นสาวงามอย่างไทยแท้ที่สุดในปีนี้ ก็ดูจะไม่เกินจริงเลยล่ะค่ะ